Good read. Hoilett looking to add to his goal. And it's Forlan. He's looking to set free a runner. Defensive intervention from the front man. Now it's Bellingham. It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case. Threads one in. Now there's a fine ball.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่องUkeepUp กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกองหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับที่มาในแพ็คของทีมชาติที่ลุยฟุตบอลยูโรนะครับ D.Forlán นะครับผมต้องบอกว่าร่างเนี้ย หลายๆ คนอาจจะไม่ชอบด้วยสไตล์ deep lying ของเขานะครับแต่ต้องบอกว่าสำหรับผมผมว่ามันเก่งกว่าตอเรสเยอะเลยนะครับ ร่างนี้นะครับมาในอายุ 31 ปีนะครับสูง 180 ถนัดเท้าขวาเป็นหลัก แต่ว่าจริงๆ แล้วยิงได้ 2 เท้านะครับ ความยิงแรงยิงหนักแจ่มเลย เล่นไป 25 เกมนะครับ กดไป 22 ประตูนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมก็ค่อนข้างที่จะปั้น เพราะเพื่ออยากรู้ว่าความคมของฟอรันแล้วก็การเล่นฟอรันจะเป็นยังไงนะครับ สไตล์ของเขานะครับ Deep Lying Forward นะครับ ส่วน AI Playing Style นะครับ หลายคนสงสัยว่ามันคืออะไร มันเหมือนกับเป็นพลังแฝงในการเล่นอย่างอันนี้ long ranger นะครับ ก็คืออาจจะช่วยในการยิงยิงหนักยิงแรงนะครับ ตำแหน่งที่เล่นถนัดถนัดก็มีหน้าเป้าหน้าต่ำแล้วก็กลางรุกนั่นเองนะครับผม ดูค่าพลังนะครับโอเวอร์ตัวนี้มาเยอะสุดเลยก็คือ 103 นะครับ ส่วนเกมรุกนะครับเป็น 92 นะ ball control 91 นะครับ dribbling น้อยนะครับ 78 tight possession 80 88 นะครับ ก็สำหรับผมถือว่าดีนะ เป็นกองหน้าที่พลิกยิงได้ดีนะครับ ลูกจ่ายบอลสั้นก็โอเค 76 สีเหลืองๆ อยู่ก็พอใช้ได้ จบสกอร์นะครับ 97 นะครับ สามารถอัพ 101 ได้นะครับ set piece ดีนะครับ 95 นะครับ ลูกเปิด ลูกตั้งเตะอะไรนี้โอเคนะครับ ลูก curve 71 ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มาดูด้านความเร็วนะครับ 84 นี่ถือว่าไม่แย่นะครับ ถือว่าเร็วนะ แล้วก็speed ต้น 95 ก็เร็วกระชากหายนะครับ ยิงแรง 98 นะครับ ด้านความกระโดดแล้วก็แข็งแกร่งโคตรน้อยนะครับ กระโดดแย่มาก แข็งแกร่งน้อยมากนะครับ balance 91 ครับ stamina 86 ก็ถือว่าเล่นได้เต็มเกมนะ เท้าข้างที่ไม่ถนัดนะครับเป็น very high นะครับ คือยิงดีเลยนะครับ ใช้ค่อนข้างบ่อยด้วยนั่นเองนะครับ มาดูbooster นะครับ บวก หาช่องนะครับ ball control finishing แล้วก็ ออกตัวนะครับ จริงๆ แม่งไอ้ตรงเนี้ยควรเป็นของตอเรสทั้งหมดเลยนะ พลังเนี้ย จริง ๆ แล้วสมควรเป็นของตอเรสนะเว้ย ถ้าตอเรสได้พลัง booster นี้ไปผมว่าแจ่ม แต่ว่าทำไมมันมาอยู่ที่ฟอรันวะ แม่งสไตล์ก็เป็นสไตล์ deep lying อ่ะ เป็น false nine อ่ะควรที่จะเป็นแบบจ่ายบอลดีเปล่า ยิงหนัก ยิงไกลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่แม่งเสือกเป็นสไตล์ที่ผมต้องการให้ตอเรสนั่นเองนะครับ skill นะครับ skill ยิงครบๆเลย long range curler knuckle shot dribbling shot rising shot long range shooting ครับ acrobatic finishing นะครับ first time shot คนนี้คือ skill ยิงทั้งหมดเลยนะครับ 6 skill แล้วก็เป็น skill จ่ายนะครับ through passing นะครับ แล้วก็เป็น skill ยิงจุดโทษ penalty นะครับ แล้วก็เป็น skill fighting spirit นะครับ เล่นนักสู้นะครับ ก็ เล่นได้ดีในช่วงที่กดดัน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่อให้ stamina หมดก็ยังวิ่งได้อยู่ ก็ยังเป็นเลือดนักสู้อยู่ ก็ยังวิ่งวิ่งไหวนะครับ ยังเล่นเกมรุกไหวอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอัพกันบ้างแล้วกันนะครับสำหรับ พลัง 103 อัพยังไงนะครับ ไม่ใช่ อันนี้ skill บอกเลยว่าผมได้ skill ทุเรศมากนะครับ ก็เลยบอกช่างแม่งแล้วกันที่สุ่ม 10 อันได้แค่นี้นะครับ โอเคผมส่วนวิธีอัพก็ประมาณนี้นะครับ 8 6 12 8 4 นะครับ ต้องเป็นโค้ชชาบี้นะ ถึงจะได้ 103 ก็เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมกันเลยแล้วกันนะครับว่าฟอรันจะโหดเทพขนาดไหนครับ ไปชมกันเลยครับ Let's go CookieLand Shop ร้านเติมเกม eFootball ราคาถูกเติมสนุกไม่สะดุดถูกกว่าเติมเองได้ทั้ง 2 ระบบทั้ง iOS และ Android ที่สำคัญทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายไม่มี refund อยากเติมถูกเติมไวแบบสายฟ้าแลบต้อง CookieLand Shop จบ มาครับผมตอนนี้ ranking ก็เพิ่งรีนะครับ ผมตกมาอยู่ที่ดิวิชั่น3นะครับในตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าโคตรตึงช่วงนี้ดิวิชั่น1 2 3 นี่ ขึ้นยากมากนะครับ เพราะว่ามีแต่top rank อ่ะที่ตกลงมากันหมดนะครับ แล้วเพิ่งจะไต่กลับไปนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยนะ มันก็เลย ยังตึงอยู่นะครับ เพราะเพิ่งรีไปเมื่อวาน อันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งของที่รีไป แม่งก็ยังโหดกันอยู่อ่ะ คือ รู้เลยว่าเราอาจจะต้องรอสักอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าอยากเล่นแบบชิวๆนะครับ ถ้าใครชอบแบบมันๆเดือดๆก็กดเลยนะครับ ช่วงนี้กำลังมันนะครับผม โอ้โหจับคู่ไม่ติดว่ะ ไม่เป็นไร กดใหม่อีกทีหนึ่ง ก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหากองหน้าตัวจบยิงหนักๆคมๆ ฟอร์รันนี่ดีมาก แต่ด้วยสไตล์ที่เป็น Deep Lying Forward นะครับ เราต้องทำความเข้าใจกับสไตล์ของเขาก่อนนะ ถ้าไม่งั้นเราเล่นไปแล้วจะรู้สึกว่า เฮ้ยกองหน้าอะไรวะไม่หาช่องเลย ไม่วิ่งทะลุช่องไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่วิ่งหาช่องสวยๆให้เราได้แทงช่องเลยอะไรอย่างนี้นะครับ ด้วยสไตล์ของเขามันเป็น Deep Lying นะ มันคล้ายๆ False Nine นะครับ ซึ่งมันจะลงมาเอาบอลก่อน มันจะวิ่งจังหวะเราวิ่งสวนใช่ไหมมันจะวิ่งสวนลงมานะครับ ผมก็คิดในใจไอ้เหี้ยมึงวิ่งลงมาทำไมเนี่ย แล้วกูจะจ่ายให้ใครนะครับ แต่เล่นหน้าคู่ไม่มีปัญหานะ ถือว่าฝากรับบอลฝากเพื่อนแล้วก็แทงช่องให้โอเคอยู่นะครับ และอีกเทคนิคการเล่นหนึ่งก็คือการพลิกยิงนะครับ การหามุมยิงของฟอรันโคตรโหด ยิงไกลคมมากนะยิงหนักด้วยนะครับหมายว่าผมเจอดิวิชั่น3เหมือนกันครับ อันดับเขาสูงกว่าเรานะครับ เราแพ้มา3ตาติดนะ ขึ้นดิวิชั่น2มาไอ้3มาก็แพ้รัวๆนะ คือบอกว่า ไม่ไหวแพ้ไอ้เหี้ย โคตรตึงอ่ะ คือจังหวะแบบนิดเดียวจริงๆทุกเกมเลยอ่ะ แพ้ลูกนึงครึ่งลูกเงี้ย ครึ่งลูกมีด้วยเหรอวะ มันแพ้ยังไงวะครึ่งลูก ก็ประมาณว่า เรายิงพลาดไปเองครึ่งหนึ่งแล้วทำให้เขาได้ยิงง่ายๆอะไรเงี้ยแพ้ครึ่งลูกแล้วกันนะครับ
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
โอ้โห มาครับผมเจอกับทีมพลังใบนะครับ
Conditions absolutely
<laughs> เห็นเป็นใบไม้พลังใบหมดอะกู
beautiful. Perfect for the beautiful game.
ก็เจอกับ ทีมอะไรไม่รู้นะครับเขียวๆนะครับพลังใบแล้วกันนะครับผมจะเรียกว่า
Temperatures are kind as well. No doubt play a hand in high attendance levels as well as an elevated level of Anticipation here.
พลังใบ มาครับเริ่มเกมครับฝั่งเขา เริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ ลายการวิ่งของฟ อร์ลันมันไม่ได้วิ่ง
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
ทะลุช่องทะลุทะลวงนะ ครับมันจะลงมาขอบอลแล้วก็ให้บอลเขาก่อนแล้วก็
It surely must be.
one two กับเพื่อนแล้วมันจะวิ่งสอดขึ้นไปเนี่ยดูมันลงมาโคตรต่ำมันลงมา
Place is living up to its reputation as one of the...
เท่ากองหลัง แล้วนะตอนนี้ฟอร์ลันนะครับโอ้โหจังหวะนี้เชี่ยโดนแล้วเหรอต้องพูดว่า เ อ้า
Well, they would have been looking at him to produce the goods, and that was very kind of him to oblige so early.
เล่นแล้วเหรอ เพื่อน เอ๊ะชิบ หายแล้วกูโดนมาถึงก็โดนเลย ไม่ เป็นไรมา
Terrific header. He met that with aplomb.
แทงขึ้นไปครับ
Well, I don't think he could have asked for a better ball in there, Peter.
โอ้ โหว่ะไม่ไหว ว่ะ โดน
All he had to do was get in position.
สวน มาครับมูรุก้า โมดิ ชิบหายละนี่กูจะมารีวิวฟอร์ลันหรือกูมาให้เขารีวิวทีมเขาเนี่ ย
Still at this early stage, how will they respond?
กดกูยับเลยเอา ใจเย็นใจเย็น calm down calm down calm down man ใจเย็นๆครับ calm down ครับ
Had a fair tumble under that challenge.
เราได้อยู่ครับสวย แล้ว ปาดมาให้
Davis picks it up out wide.
ที่เชฟเชนโกยิงครับติดเซฟอยู่
Denied by an instinctive save.
มาอีกแล้ว ประตูตัวนี้มันน่า
Really looked sharp there, didn't he?
รำคาญมากเลยนะครับ
That's very well played.
ประตูบาซ่าเนี่ยสเต เกน นะครับมันเหนียวจริงไอตัวม่วงๆของแพ็คล่าสุดนี่เหนียวมากเลยนะถ้าใครไม่มีประตูเหนียวสุ่มได้นะครับผมว่าคุ้มอยู่นะครับ
And we have our very first corner. Messi with the short one.
มันเก่ง สารมินครับสวยตัดเข้ามาข้างในแล้ว ปาดไปยิงเองครับโอ้โหไม่ได้ว่ะ
Son Heung-min!
เมื่อกี้ นี้ถ้าปั่น
And now a sudden chance to counter.
ติด skill beast curler ก็ได้ลุ้นอยู่นะแต่ก็มุมมันน้อยไปแล้วนะครับ
Now that's well seen too.
สวยครับมันนี่
João Cancelo cuts out the pass.
สวนมาโอ้ โห แม่งเอ้ยเกมรับเขาก็แน่นเกินนะครับจังหวะ อย่างนี้เอาไง
Al-Sadd really can't go chasing this game too soon.
ครับซอนพิ โชมาไม่ ได้ครับบอลเบเด้
Any rash decisions now
ขึ้นหน้ามาก็ติด ที่อัลฟอนโซเดวี่ครับจะขึ้นไปก็ติดบอลเบเด้
could see them lose it. Oh, good read.
มึงเล่นอะไรเนี่ยลิงชิงบอลไหมเนี่ย
Bale looking to add to his goal.
สวยครับไรกาดฟอรันสวย
And it's Forlan.
ให้มาที่ซอนมินก่อน
To set free a runner.
ซอนมิน คืนฟอรันโอ้โหโดนเข้าบอลแบบ โคตรเทพอะ <laughs> จอดเนี่ย
Excellent defensive intervention from the front man.
โอ้ยลูกกูจะได้ยิง เมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราต้องตั้งสติก่อนสวยครับมาพอมิสก้า
Now it's Bellingham.
เซตบอลก่อนไม่ได้ครับ
It looked as though that might lead to something quite promising, but it turned out that that was not the case.
โอ้ ชิบหายแล้วโดน สวนยังฝั่ง เดียวเลยครับเบอร์มิง แฮมครับโอเค อาราโคสวยครับออกข้างมาฝากลิเบอรี่ขึ้นหน้าให้ที่
Threads one in.
เชฟชิงโก้มาที่ฟ อรันยึก
Now there's a fine ball.
ยักแล้วหักยิงด้วยขวาครับโอ้โห
Oh,
ดูเอานะครับความคมของเดียโก้ฟอรัน
with style!
ไม่ต้อง เล่นท่าเยอะแค่ขยั
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
บแล้วช่องเปิด ปุ๊บ เราก็เหมือนแค่วิ่งออกไปหามุมยิงแล้วยิง เลยนะครับ
And that has added a whole new complexion to the game.
หลอดม่วงไม่ต้องครับ มีช่องแล้วยิงแม่งเลยครับคม
Oh, look, Peter, I was on the fence before a ball was kicked, and
จริง นี่ก็ หนักด้วยนะ รู้จักน้ำหนัก
I still haven't moved.
ทิศทางบอลนี่คือแบบพุ่งๆเลยนะครับ
Shevchenko gets flagged offside.
ขึ้นนำไม่ใช่ดิตีเสมอนะครับ1-1นะจะบอกขึ้นนำเสมอ1-1โดยเดโก้ฟอรันนะครับ ต้องบอกนะครับว่าไมค์ผมอาจจะช็อตบ้างนะครับคือช่วงคลิปก่อนๆผมเอามาใส่หูใช่ไหมแล้วเหมือนเราขยับไปด้วยพูดไปด้วยมันก็จะจิ๊ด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 แต่อันเนี้ยถ้าผมตั้งไว้แบบเนี้ยน่าจะไม่ช็อต นะถ้าคลิปนี้ช็อตไม่ช็อตบอก
It is a closely contested affair.
กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะถ้ามันยังช็อตอยู่ผมจะซื้อไมค์ใหม่นะครับ
And he's picked out the run.
สวยครับดิโก้ฟอรันฝากไปครับซอนฮึงมินคืนฟอรันแล้วซัดไว้เสาแรกโอ้โหจนคานนับแตกครับโอ้โหยิงเช็ดคานโกทาน
Shevchenko.
เช็ดเข้
They want to be quick here.
ครับแต่ว่าไม่ได้ประตูเอาชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูหอยลุนโอเคล้ำหน้าไปก่อนครับ
Measured that.
โอ้เกือบไปนะครับ
He's straight offside.
จากเกือบได้กลายเป็นเกือบโดนนะครับ ชื่นใจ กินน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวเสียงหมด เป่าลมมาดีนี่ครับ ขึ้นหน้ามา ให้มาที่ริโอเนลเมสซี่
And here's Shevchenko.
นักฟุตบอลอะไรนะครับไม่ชอบซื้อลูกอมเองนะริโอเนลเมสซี่นะครับ
Pedri
มุก อะไรเนี่ย
driving forward. Maldini gets over and intercepts.
มุก กะโหลกนะครับ สวยครับซอนมิน
Son Heung-min.
ข้างไม้ที่อัฟโรเดวีครับ
That's a modern defender's instinct,
เข้าในมาฟอร์ลันฝากแล้วไป
a modern coach's mindset.
เนี่ยนะครับจังหวะเนี่ยเพื่อนมันจะรอบอล แล้วสวยครับแล้วยิงดูครับโอ้โห
And the shot.
ดีโก้ฟอร์ลันโก
Al Sadd clearly executed that with considerable confidence.
นี่ครับวิธีเล่นฟอร์ลันไม่ได้ ยากนะครับ เฮ้ยโหว่าช็อต แน่ช็อตนี้
It only took seconds to score
แค่คุณ จ่ายบอลให้ฟอร์ลันก่อนแล้วคืนไปให้ฟอร์ลันอีกครั้งหนึ่งครับ
once the ball was recovered. Two goals on the day, and he may not yet be done.
ไม่ยากนะทุก คน ฟอร์ลันเก่งนะครับแต่แค่คุณแบบ ไปอคติ กับสไตล์มันไปแล้วนะ
Well, this is what we've been waiting for.
ครับมันก็เลยดูว่ามันไม่เก่งนะ
Listen, when it comes to goals, Peter, in this team,
แต่มันโหสอง เท้ายิงหนักขนาดนี้ผมว่าหาตัวจับยากนะครับ
he's always the #1 contender, and he's done it again.
แล้วคล่องด้วยนะมี
Minutes
ball control ที่ดีนะครับ
Well seen, saw that coming.
ก็คือจังหวะการพลิกการหมุนดีนะครับแล้วมี
Headed upfield.
balance ด้วย โคตรสุด
No, it's not getting there.
เอาชิบหายแล้วอุ้ยเกือบโดน
That's just playing it safe
จริงๆ แล้วอ่ะ booster ที่ฟอร์ ลันมีอ่ะมันควรเป็นของตอเรส
and simple.
แล้ว booster ของตอเรสอ่ะ ควรเป็นของฟอร์ลันนะ
And there is the half-time whistle.
เว้ยคือแม่งหลายๆอย่างที่ ทำมาคือแบบ
Al-Sadd come roaring back in quite some style.
สลับกัน หมดอ่ะคือมันมั่วมาก
We've got a very different game now.
ฟอร์ลันไม่ใช่นักเตะที่มี speed ต้นไวนะครับ
The midway mark of the game.
ตอเรสดิ ที่มี
Well, Peter, I'm just thinking of the best way to describe that.
speed ต้นไวอ่ะ ไอ้เหี้ยตอเรสควร 95บวก96 บวกเว้ยไม่ใช่ฟอร์ลัน
Frantic, frenzied. It was unmissable and it was irresistible.
มึงบ้าปะเนี่ ยโคนามิ เหมือนมึงหลอน น่ะ
Forget about the analysis on this one, just enjoy it.
แล้วเป็นตัว ที่ผมรอคอยด้วยนะตอเรสคือโคตรผิดหวังอะถ้าแม่งค่าพลังของฟอร์ลันมา
Al Sadd
อยู่กับตอเรสผมปลื้มเลยนะ
into the half-time break with a narrow advantage.
คือดีมากอะ
It is 2-1.
อย่างน้อยก็อัพให้ speed สัก 90 แล้ว speed ต้น 95 96 คือมัน
We are already properly back underway.
ตอเรสมันควรที่จะกระชากหายเว้ยด้วยความที่ ในเกมแม้กระทั่งบอลยูโร
Davis tries to dink it in.
บอลโลก ของ ทีมชาติยูโรนะครับ
Oh, he's managed to get himself offside.
แม่งก็เร็ว ยิ่งปี 08 เนี่ยมันไปเล่นกับลิเวอร์พูลแล้วเป็นปีที่มันกระชาก โหดๆทั้งนั้นอ่ะ มึงทำอะไรมึงคิดอะไรอยู่วะพี่โคผมไม่อยากรู้ผมอยากเข้าใจว่าแม่ง มึงเอาอะไรคำนวณวะเนี่ย
He's intervened well there.
โคตรผิดหวังมันเป็นความรู้สึกที่แบบผม เฝ้ารอตอเรสมา
That has been
นานมากนะครับพูดตรงๆเลย
cut short.
ผมเนี่ยเกือบจะเก็บตอเรสทุกร่างเลยแต่ ว่า
That's been intercepted.
แม่งไม่เก่งสักร่าง
Chooses to go back.
แล้วก็เหมือน โรนลโดอีกคือแม่งตัวที่กูชอบอ่ะคือมึง
Messi.
ไม่ชอบพี่โค
They've got to be quick moving this forward.
ไอชิบหายนะครับสวยครับจังหวะนี้จ่ายขึ้นมาฟอรันครับ
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
แต่ก็ฟอรันนะ ครับถ้าเรื่องการวิ่ง ทะลุช่องมันไม่ ได้โหดนะครับมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ
It's Bellingham.
ต้องใช้ความเข้าใจนักเตะนะ ครับ ถ้าคุณเล่นเคนได้เล่นเบนเซม่าได้
Tries to get it clear. Hefty challenge, but
เล่นจะเมสซี่บอลโลกได้
fair enough. And that's a foul.
คุณก็เล่นฟอร์รัน ได้นะครับ
A simple decision for the referee.
อย่าคิดว่ามันยากหรือว่าแบบว่ายังไงอ่ะ อย่าคิดว่ามันไม่วิ่งแล้วเราจะเล่นไม่ได้มันเล่นได้นะถ้าคุณหา double touch ให้มันได้นะโอ้โหบอกเลยว่าหลอยแรงอ่ะคือ
Araujo.
double touch ยิง double touch ยิงโหดคมสองเท้านะครับแต่
That's Rijkaard.
ความรู้สึกฟอร์รันตัวนี้
Interesting ball,
นะ
and he was alert to it.
ผมพูดเลย เหมือนโด
That's what has to be done now, no question about it.
ซาอุนะ ครับแต่แค่ฟอร์รันมันคล่องกว่า
They're coming again and again.
โดซาอุมันขาดความคล่อง นะครับมันก็เลย
Spot on, Peter.
ดูฟอรันแบบมีภาษีที่เก่งกว่าและจบสกอร์ฟอรันแม่ ง
Now it's Mohamed Salah.
98 นะครับ โด 90 นิดๆแล้วยิงหนัก
Oh, now here's an interesting matchup.
ก็ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ลูกการยิงของฟอรันมันดู หนักหน่วงกว่ายังไงไม่รู้นะ
Maldini kept his eye on it, and he's there.
ครับ หรือว่าผมอาจจะต้องลองกลับมาจับโดอีกครั้งหนึ่งนะเผื่อแบบผมเล่นฟอรันแล้วกลับมาเล่นโดอาจจะโหดมากก็ได้
And that interception was most necessary.
แล้วดูจังหวะนี้ครับปาดให้ฟอรันครับ แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเท้าซ้ายหนักๆเลยนะครับผม โอ้โหยิงขวาไปแล้ว 2 ลูกนะครับ
Look at his joy!
แล้วก็ซ้าย 1 ลูก เหลือลูกโหม่งครับ
Is this not why we love the game?
แต่ ตอนนี้แฮตทริกไปแล้วนะครับสำหรับดิโอโก้ฟอรันนะ เดี๋ยวเรามาโหม่งกันนะครับเป็น
His position was perfect.
question ที่ผมต้องทำให้ได้นะครับ
The invitation was there for him,
ว่า เราจะทำ perfect hat trick ได้หรือ เปล่านะครับ
and his response
มาดูกันนะครับผมจะจับฟอรันโหม่งได้ไหม
absolutely clinical. Forlan really can't believe his luck.
สวยครับวันมิซากา สวนดีครับ รออะไร
He was allowed so much room when he should have been boxed in.
โอเค ไม่โอ เคละช็อตนี้ โดนสวนมาก็ตัดได้ที่ราโคครับ
And that means just one thing,
ฟอรันสวย เพื่อน เนี่ยจ่ายบอลดี นะแล้วแทงช่องมาฟอ
match ball.
รันโอ้โห
Well, he's been the outstanding player on the pitch, a devastating
วิ่งอย่างกระเต่านะครับล้ำหน้าด้วยนะครับ ก็เลย
goal. What a display.
ปล่อยบอลไปก่อนเอ้ยสวยครับ ฟอรัน
What a player.
อู้เมสซี่มึงจ่ายบอลโอ้โหนี้นะมาลงน้อง8สมัยจ่ายบอลอย่างเงี้ย
Take a 2-goal lead and are looking good for the win.
<laughs> อะไร วะโอ้ ดู ฟอรันมันฟอรัน หรือเมสซี่วะมัน
The crowd are calling for this to be put to bed.
เหมือนจ่ายย้อน หลังมั้งนะครับผม
There's little sympathy about.
บอลลงดอ8สมัยผมจบเลยจ่ายบอลแบบนี้นะครับในเกมแม่งทำมาจ่ายบอลน่าเกลียดชิบเป่งเลยครับ นักเตะที่แบบ
Forwards and with intent.
assist โหดๆอย่างเงี้ยอย่างเดอะบอยอย่างเงี้ยจ่ายบอลโคตรทุเรศนะครับจ่ายง่ายๆยังจ่ายไม่ผ่านนะ
He's ruffled a few feathers, but well dealt with.
ครับ แบบโอ้โหทำตัวจริงเสียหมดนะในเกมนะครับ จริงๆอ่ะตัวไหนที่มันจ่ายบอล
Wan-Bissaka promptly onto that, and that is that.
ในชีวิตจริงเว่อร์ๆในเกมก็ควรทำมันเว่อร์ๆสักนิดก็ยังดีนะมันเป็นการ
Chiesa! Lovely bit of skill.
สร้างเรียกว่า อะไรจุดขายของ character นักเตะนะครับ
He's tried one! And he's done very well to deal with it.
มันควรที่จะมี เว้ยไม่ใช่ แบบ ชิบหายตัวจริงก็จ่าย
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
killer pass หลุดจ่าย สวยๆหลายลูก พอเข้ามาในเกมจ่ายเนี่ยธรรมดายังไม่ผ่านนะมึงคิดดูจ่ายแบบเนี้ย <laughs> ถ้า
Well, the ball just didn't work out for the run he made.
เป็นชีวิตจริงมึงต้อง จ่ายเผื่อใช่ ไหม จ่ายเผื่อให้มันวิ่งไปเอาเพราะมันไว
Ah, quality deserted them when they really needed it.
กว่าแต่จ่าย ติดเนี่ยคืออะไรครับพี่ผมไม่เข้าใจสวยครับหลุดมาจังหวะนี้
From the defence.
เปิดโมงแน่นอนครับฟ อรันกด perfect hat trick โอ้สวยครับมงย้อนไป
Here's found the way through. Right away! And it's there!
4-1 ครับโอ้ comeback ยังสวยอะ comeback แล้วก็แบบกดแฮตทริกเป็น
And surely that settles it!
perfect hat trick ด้วยฟอรันคน เดียว 4 เม็ดนะครับ
That looks like a preconceived plan.
อย่างตึงนะครับ ผม
Win the ball and then unleash.
แต่ต้องบอกนะว่าต้องปั้นอยู่แล้วนะมันเป็นคลิปที่เราจะ รีวิวฟอรันคือ
He's got four!
เราจะดูการยิงของฟอรันนะครับ
That is remarkable!
เราจะดูการจบสกอร์การ มง
It's starting to look like a done deal now.
การยิงเท้าซ้ายเท้า ขวานะครับบอกเลยว่าฟอรันครบเครื่องเรื่องจบสกอร์จริงๆนะ
Looking for options for movement.
แต่ว่าถ้าใครชอบเร็วๆนะ ครับก็ไม่เร็ว
And that is it. The referee has seen enough.
มาก ถือว่าความเร็วประมาณ 7/10 แล้วกันผมว่า
Al Sadd
เร็วอยู่แต่ไม่เร็ว
have won it by sheer force of character.
มากนะ ครับ เรื่องความคม ผมให้ 9/10 ก็ยังมีชนเสา
As winning teams do, they managed to find that little extra when they needed it.
ชนคานทุกตัวมัน ชนหมดแหละแต่ว่าความคมของฟอรันก็
Forlan, very much the hero in this game.
อยู่ใน เกณฑ์ที่คมมาก นะครับ ผมรู้สึกเหมือนฟันบัต
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
เทนอ่ะยิงคมๆแบบนั้นเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ฟอรันมันมีความคล่องนะครับแล้ว
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
ก็มี speed ต้น ที่ดีนะ ผมให้ฟอรันเล่นง่ายนะ ครับถ้าเป็น
For me, they were persistent and ruthless.
goal poacher นี่คือโกง จริงๆเป็นสไตล์ที่โกงเลยนะครับแต่ว่า
That's where we have to end it.
ด้วยความที่สไตล์นี้ก็ไม่ ได้แย่นะครับ
From me, Peter Drury, and
สำหรับผมผมให้8 เต็ม 10แล้วกันเก่งนะครับเก่งกว่าตอเลสอ่ะพูดแค่นั้นอ่ะนะครับผมโอเคผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับผม